รถเกรด A สภาพมือเดียวป้ายแดงคันนี้ไม่ 50,000 มาพร้อมกับดอกเบี้ย 1.99% จัดไป สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้อยู่กันที่สาขาสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะนะครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่น 1.99% นะครับตลอดสัญญานะผมนี่คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ผมให้เลยนะผมจัดโปรให้ช่วง ต้อนรับปี 2024 นะผมสำหรับคันนี้เลยนะมาดูกันเลยครับว่าจะสวยและเดิมขนาดไหนสำหรับคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO SMART CAB 2.4 Entry Z Edition ปี 2021 นะครับรถประมาณปี 2 ปีนะผมไม่ 50,000 กว่าโลนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะครับผมได้หน้าเดิมๆแบบนี้ก็คือกระจังหน้า แบบหมูป่านะครับผมนี่ด้านหน้าสวยไฟ หน้าแบบใสกิ๊กมาเลยนะครับผม สวยงามมาเลยนะครับตัวนี้เดิมๆสวยๆนะครับผมบอกเลยว่ารถ 2-3 ปีนะครับ สภาพเกรดมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ด้านข้างก็จะมีแบบอย่างนี้ครับผมโป่งข้างนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Z Edition แท้ต้องมีโป่งข้างแบบนี้นะครับผม ล้อจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานตัวนี้ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยางนะตัวนี้ได้ยางล้อขอบ 16 นะครับได้ยางขอบ 16 เลยมาชมด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างจะได้เป็นแบบ หูกระจกแบบมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกแบบนี้เลยนะครับลูกค้าคันนี้ก็จะได้มาด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับทันสมัยเลยนะครับผมเปิดแคปได้กว้างนะ นี่ภายในนะครับผมเลขไมล์ 59,000 กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะไมล์น้อยนะผมมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับผมภายในพวงมาลัย power airbag 3 ลูกนะครับผมคอนโซลกลางเครื่องเสียงแบบหน้าจอ touch screen นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวนี้เครื่องเสียงสามารถเล่น USB AUX เล่นบลูทูธได้นะครับผมสวยงามเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะผมด้านหลังกว้างขวางภายในก็กว้างนะครับผมน่านั่งน่าใช้เลยนะผมลำโพงดังเพลงเพราะนะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง 499,000 บาทนะครับผม 499,000 บาทนะครับผมผ่อนงวดประมาณ 7,600 บาทตลอดอายุสัญญานะลูกค้ามาชมด้านหลังต่อเลยครับสำหรับด้านท้ายนะผมนี่มาด้วยสติกเกอร์ Z Edition แท้เลยนะครับตัวนี้เป็น Z Edition จากโรงงานนะแท้ๆแบบนี้เลยโป่งข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับผมมีให้สำหรับด้านท้ายตรงนี้นะครับมาดูต่อเลย อันนี้ได้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับมีไฟเบรกจุดที่ 3 ตรงกระบะฝาท้ายนี้มาให้เลยนะครับผมมาพร้อมกับกันชนท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับขึ้นลงสบายนะครับโอเคเราไปรับชมกันต่อภายในห้องเครื่องยนต์กันเลยครับสำหรับคันนี้นะผมได้เครื่องยนต์เดิมโรงงานเครื่อง 2,400 ซีซีใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมคันนี้เครื่องเดิมสวยๆนะครับ เงาเลยนะครับผมตัวนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้า มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับคันนี้ก็จะมีแผ่นเพจเดิมโรงงานนะผมแก้มข้างเดิมสวยกริบเลยนะ หน้านั่งหน้าใช้นะครับตัวนี้ เดิมทุกจุดนะครับผมไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีประวัติชนหนักชนเบาหรือประวัติผุพังจมน้ำมานะครับผมไม่มีนะครับผมเพราะว่าคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะครับผมคันนี้เป็นปี 2021 นะครับผมมือเดียวป้ายแดงไมล์ 50,000 กว่าโลนะครับคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99% ตลอดสัญญานะผมคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ 499,000 บาทผ่อนงวด 7,600 บาทตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้าคันนี้นะผมแถมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนนะผมฟรีทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะผมสัญญาผ่านฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับยังไม่พอนะผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้คุณลูกค้าอีก1ปีเต็มนะครับผมก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงบนท้องถนนนะครับแถมให้คุณลูกค้าเลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผมโทรสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 0812386699 ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับ